บุคลิกภาพ Celestia เป็นทูนี่ที่ขี้อายขี้อายช่างสงสัยอ่อนโยนและเก็บตัวเธอชอบสะสมแผ่นดิสและอ่านหนังสือในห้องสมุดของแรนดี้ เธอใส่ใจอย่างยิ่งกับการเพิ่มระดับของห้องแลบโดยการใช้แผ่นดิสเพื่อตรวจดูบันทึก คำแนะนำและค้นคว้า โดยรวมแล้วเธอเป็นหนึ่งในพนักงานที่ฉลาดที่สุดในเมือง แต่เธอก็ยังมีสายตาที่ดีสำหรับการออกแบบและมีทักษะบางอย่าง ความสามารถ การใส่แผ่นดิสเพื่อทบทวน ความสามารถกดใช้ ความสามารถพิเศษของเธอคือสามารถ teleport ไปยังสถานที่สุ่มได้ ความสามารถของเธอจะไม่ทำงานเมื่อเข้าใกล้ลิฟต์มากเกินไป เกร็ดความรู้ Celestia เป็นตัวละครตัวแรกและตัวเดียวที่มีหัวใจสี่ดวงในปัจจุบัน Celestia เป็นตัวละครตัวที่ 8 ที่มีความสามารถได้แก่จอร์จ แมทธิว มาโก ราซี่ ดีอาร์ พิกัสโซ แซม สไปค์และโรเบิร์ต ฮูนิโต Celestia เป็นตัวละครตัวที่ 5 ที่มี 2 ออบอในความเร็วในการสกัด Celestia เป็นตัวละครตัวที่ 4 ที่มี 2 ออบอในความเร็วในการเคลื่อนที่ ความสามารถของ Celestia นั้นคล้ายกับของกริสเตนแต่สามารถ teleport ไปยังตำแหน่งสุ่มแทนที่จะเป็นผู้เล่นหรือตัวละครได้ มีการโหวตระหว่างเธอริโกเรดเปปและแทมมี่ริเวอร์เลกในโพสต์ชุมชนโดยคอบสัตว์3วันต่อมาเธอชนะการแข่งขัน เธอน่าจะเป็นตัวละครตัวแรกและตัวเดียวที่มีข้อจำกัด Celestia เป็นตัวละครตัวแรกที่มีแอนิเมชันการอยู่เฉยๆแตกต่างจากตัวละครตัวอื่นๆ Celestia เป็นทูนี่คนแรกและคนเดียวที่ทำภารกิจเกี่ยวกับการได้รับแผ่นดิสสีน้ำเงิน Celestia เป็นทูนี่คนเดียวในปัจจุบันที่ไม่สามารถเล่นในโหมดผู้เล่นหลายคนได้ Celestia เปิดตัวในวันเดียวกับที่ Dandy World ได้รับการอัปเดต เมื่อรวบรวมแผ่นดิสสีน้ำเงินจะมีโน้ตเขียนไว้ที่ผนังว่า แรนดี้ไลน์แรนดี้น่าจะทิ้งโน้ตนั้นไว้ เดิมทีแล้ว Celestia จะมีราคา 2 นิวแทนที่จะเป็น 1,000 นิว